เช้าวันหนึ่ง ขณะที่แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านช่องหน้าต่าง คุณยายของข้าพเจ้าได้ออกตามหาหลานสาวคนเดียวของเธอ วันเพ็ญที่หายตัวไป พร้อมกับความกังวลใจที่เพิ่มขึ้น ข้าพเจ้ารู้ดีว่า เมื่อใดก็ตามที่วันเพ็ญหายตัวไป มักจะเกี่ยวข้องกับสมุดบันทึกเล่มนั้น สมุดบันทึกที่ถูกพบโดยบังเอิญในห้องใต้หลังคาของบ้านคุณย่าเมื่อหลายปีก่อน เป็นเพียงสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยอักษรที่ดูโบราณ และภาพวาดของสัตว์นานาชนิดที่น่าพิศวง มันไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่เป็นคาถาและวิธีการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ ได้ วันเพ็ญหลงไหลในสมุดเล่มนั้นยังถอนตัวไม่ขึ้น พลังที่ซ่อนอยู่ในนั้นเปลี่ยนชีวิตธรรมดาของเธอไปตลอดกาล การหายตัวไปของเธอครั้งนี้ช่างไม่เหมือนครั้งไหน ครั้งนี้เธอไม่ได้หายไปเพียงลำพัง แต่มีเงาปริศนาติดตามเธอมาด้วย เงาที่เย็นเยียบจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ชั่วร้าย มันปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงกระซิบที่น่าขนลุก ชวนให้ขนลุกไปทั้งตัว แล้วแล้วเหตุการณ์ก็เริ่มบานปลาย เมื่อมีเสียงร้องอันน่าสยดสยาง ดังมาจากป่าทึบหลังหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างแตกตื่น วิ่งหนีกันจ้าละวัน ในขณะที่ความสับสนและความหวาดกลัวเข้าปกคลุมทุกคน กลับมีเพียงวันเพ็ญเท่านั้นที่ดูเหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดวงตาของเธอฉายแววแน่วแน่ เธอรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องใช้พลังที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ข้าพเจ้าเห็นเธอสูดหายใจเข้าลึกๆ มือของเธอจับสมุดบันทึกไว้แน่น ราวกับจะรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี แล้วร่างของเธอก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ กลายเป็นเสือดำที่สง่างาม มีขนสีดำขลับ สะท้อนแสงจันทร์ ดวงตาของมันเปล่งประกายสีเขียวราวกับอัญมณี ก่อนที่ร่างนั้นจะทะยานหายเข้าไปในหมู่แมกไม้ เสียงคำรามของเสือดำกึกก้องไปทั่วป่า เป็นสัญญาณเตือนถึงการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึง แต่แล้วเพียงชั่วพริบตา ร่างของเสือดำก็กลับคืนสู่ร่างของวันเพ็ญอีกครั้ง พร้อมกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอีกตนหนึ่งที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยเถาวัลย์ที่เรืองแสง ราวกับจะบอกให้รู้ว่าภัยร้ายถูกกำจัดแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง ขณะที่วันเพ็ญกำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก เถาวัลย์ที่พันธนาการสิ่งมีชีวิตปริศนานั้นก็สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่มันจะแตกออกเป็นเสียงๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะอันบ้าคลั่งที่ดังสะท้อนไปทั่วบริเวณ และในชั่วพริบตา สิ่งมีชีวิตปริศนานั้นก็กลายร่างเป็นมังกรดำตัวมหึมาที่มีปีกอันกว้างใหญ่ทอดเงาทะมึนไปทั่วทั้งป่า มันคำรามก้องฟ้าส่งประกายไฟอันร้อนแรงออกมาจากปากยังไม่หยุดยั้ง มุ่งตรงไปยังร่างอันบอบบางของวันเพ็ญ แล้วทันใดนั้นเอง ขณะที่ข้าพเจ้าคิดว่าทุกอย่างคงจะจบลงเพียงเท่านี้ ก็ปรากฏร่างของนาคา อสรพิษศักดิ์สิทธิ์ที่เลื้อยขึ้นมาจากผืนดินอย่างรวดเร็ว ด้วยเกล็ดสีทองอร่ามที่สะท้อนแสงอาทิตย์ ราวจะออกมาปกป้องวันเพ็ญเอาไว้ นาคาสามารถสะบัดหางฟาดใส่กรงเล็บอันแหลมคมของมังกรดำได้อย่างแม่นยำ พร้อมกับพ่นพิษสีเขียวเข้มที่สามารถทำให้มังกรดำถึงกับผงะ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด สลับกันไปมาระหว่างสัตว์อสูรสองตน แต่แล้วจู่ๆมังกรดำก็ชะงักก่อนที่จะแปลงร่างกลับเป็นภูตผีปีศาจตัวจ้อยที่ส่งเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งก่อนจะหายวับไปกับตา และในชั่วพริบตานั้นเอง วันเพ็ญก็ตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดที่มี ในขณะที่นาคาใช้พิษของมันพ่นใส่ร่างของภูตผีปีศาจอย่างแม่นยำ แต่แล้วจู่ๆร่างของนาคาก็เริ่มสั่นไหวก่อนจะสลายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงก้อนหินสีดำก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง วันเพ็ญรับเอาก้อนหินนั้นไว้ในมือ ก่อนจะตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดที่มี เพื่อแปลงร่างเป็นวิหคเพลิงที่สวยงาม ก่อนจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไปตามหาภูตผีปีศาจตนนั้น ท่ามกลางเสียงเพลงที่ค่อยๆดังขึ้น วันเพ็ญในร่างวิหคเพลิงก็ได้พบกับภูตผีปีศาจตนนั้นอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะใช้พลังทั้งหมดที่มี เพื่อส่งพลังงานอันบริสุทธิ์จากก้อนหินสีดำเข้าไปสลายร่างของมัน และเมื่อแสงสว่างวาบขึ้น พร้อมกับเสียงเพลงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ร่างของภูตผีปีศาจก็สลายไปพร้อมกับก้อนหินสีดำ วันเพ็ญกลับคืนสู่ร่างมนุษย์อีกครั้ง ก่อนจะทรุดตัวลงอย่างอ่อนแรง แต่ในที่สุดเธอก็ได้ชัยชนะ และเมื่อเธอหันกลับไปมองที่บ้านของคุณย่า เธอก็เห็นคุณยายของเธอยืนรออยู่ที่ประตูด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น ก่อนที่ทั้งสองจะโผเข้ากอดด้วยความรักและความเข้าใจที่เอ่อล้น